ดีค่ะ จ่ายกับข้าวอีกแล้ววันนี้
ครับได้ครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงตรงนี้
ด้วย
ถึงแล้วไม่เป็นไรจ้ะ โอเคนะคะ วันนี้จ่ายกับข้าวอีกแล้ว ดูสิเต็มรถเลยนี่ สองคนกินอะไรนักหนาเนี่ย อะไรนักหนาเนี่ย อ๋อ โอเคค่ะ กินอะไรนักหนาดูที่สองคน วิลเลียมงงมาก จ่ายกับข้าวทีครึ่งหมื่น โอเคนะคะ ช่วยวิลเลียมขนของก่อน เดี๋ยวหน้ามืดแตงโมลูกละ200 อึ๊บ ช่วยสามีขนของก่อนนะคะ นมทีอาทิตย์ละ2 ขวด ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือส้มนะคะ ไก่ โอเคค่ะ No, that one. <laughs> Plastic bag. No rabbit. You see? You see?
Nothing here.
Nothing. ครึ่งแสนไอ้ครึ่งหมื่นค่ะ ดูดิ ของครึ่งหมื่น อ๋อ God.